สวัสดีค่ะพบกับเบานะคะช่องฮักแฮง สไตล์นะคะวันนี้ก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศเหมือนฝนจะมาเลยนะคะทุกคนอยู่ในดงของโชคเก้าชั้นนะคะนี่เป็นดงแม่พันธุ์นะคะอยู่ที่สวนนพดลนะคะอยู่กับอาจารย์ป๊อกแต่ว่า มองหาอาจารย์อยู่นะคะตอนนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์กันเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าวันนี้จะมีฝักเมล็ดให้เราได้เก็บไหมหลายๆคนนะคะถามใน EP ก่อนหน้านี้นะคะที่เคยเข้ามาว่าที่นี่มีเมล็ดให้เราได้ชมกันไหมเดี๋ยวบอยจะพาไปชมแล้วก็แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็มีเบบีแบบ สวยๆเพียบเลย โอ้โห ดูต้นนี้ ไปเดี๋ยวตามมาเข้าไปหาอาจารย์กันดีกว่าข้างในนู่น นี่แหละอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อนุขออนุญาต โอ้โหร่มรื่นมากแล้ววันนี้เบามาท่ามกลางสายฝน <laughs> อาจารย์เดี๋ยววันนี้มาขอดูแม่พันธุ์อาจารย์ด้วย
ได้ครับ
นะคะ เดี๋ยว ตากล้องเข้ามาข้างใน
ก็นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมด
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์ต้นนี้
นี่เป็นลูกครับเป็นลูกคิงเลน
ใหญ่เบ้อเร่อทุกคนดูนะคะนี่
ที่ตัวใบใหญ่ แต่นี้ใบอาจจะมีไหม้มีตำหนิเพราะต้นช่วงที่แดดจัดแล้วฝนไม่มาตอนนั้นมันจะแบบร้อนมาก
อย่างนี้อายุประมาณกี่ปีคะอาจารย์ใหญ่ขนาดนี้
ต้นนี้ก็ประมาณ4 ปีแล้วครับตัวนี้
ใหญ่มากแล้วก็แบบ
เนี่ยอย่างนี้
เกสรเริ่มแทงแล้วนะเริ่มมีฝักแล้วนี่เริ่มมีฝักแล้วฝักดกมาก
นะ แต่อย่างนี้ทับทิมสยามก็อยู่มามากกว่าตัวนั้นตัวนี้ก็ประมาณ 5 ปี
นี่มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ทับทิมสยามดูว่ากอใหญ่กว่าอีก
ฝักเยอะเนี่ยตัดฝักไปเยอะแล้ว
สูงท่วมหัว โอ้โห
เนี่ยรอยตัดฝักไป ฝัก
แล้วแบบฝักใหม่ขึ้นมาเต็มเลย
เนี่ย เต็มเลยครับเนี่ยใบ
ทุกคนมาดูพื้นสีเขาใกล้ๆนะคะทับทิมสยาม โอ้โห
สีเขาก็ได้
นี่ขนาดวันนี้แดดไม่เยอะนะแดดไม่มีนะคะ
นี่ ล่ม มันจะล่ม
แต่แบบสีอ่ะเขาให้มาเต็มแบบนี้เลยนะทับทิมสยามตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์อย่างเงี้ย
เนี่ยมีฝัก ประมาณ6 ปีได้แล้วครับตัวนี้
โอ้โห
ตัวนี้อยู่มานานจริงๆมันมีหลายต้นขายไปบ้างอะไรบ้างมันก็เหลืออยู่
เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาแอบเก็บฝักของอาจารย์ให้ดูกันสดๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็สวยนะคะอาจารย์
สวยครับ นี่เป็นไม้ขาวเหลือง
ฝักใหญ่เริ่ม ขาวเลยแล้วด้านในเป็นอะไรเอ่ย
แต่เป็นไม้ก้านสั้น ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ครับลูกพวกลูก คิงเลนมาแต่แรกๆครับเป็นข้าวสี
โอ้โห แต่สีสวยมาก
ก็คือมันเป็นไม้ก้านเขียว
ก้านเขียวนะคะ
ครับดูสังเกตก้านได้ก้านเขาจะเขียว
มีแบบ เขาเรียกว่าออกด่างแดงชมพูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเนี่ยแหละครับ เห็นนะครับว่าแม่บางส่วนเราอยู่ที่นี่ก็คือบางส่วนแต่อีกส่วนก็อยู่อีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่
ใช่ เคยพาทุกคนไปดูแล้วเนาะเคยพาไปดูแล้วนะคะ
นี่แล้วก็ นั่นแหละครับ แม่มันจะเป็นอยู่ครับกระจายกันอยู่ไม่ได้อยู่รวมกันในที่เดียว
อันนี้ก็คืออีกมุมนึงนะคะเป็นมุมแม่พันธุ์ของอาจารย์เนาะ
อีกมุม แม่พันธุ์จะกระจายกันอยู่ทั่วครับเพราะว่าเราตั้งไว้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง มันแล้วแต่พื้นที่
นี่ เดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปดูอันนี้ใบแปลกมากเลยค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นใบกลม
ใบแบบ ป้อมๆนะไอ้ปลายมนๆเนาะเขาเรียกปลายมนๆนี่เป็นเรียกว่าเป็นแบ็ค
ใบกลม ใบมนกลมๆเป็นแบ็ค แต่ดำไม่ค่อยจัดเท่าไหร่เราก็ไว้เอากาว่าเอาเข้าเอาลูกเอาใหม่
ค่ะ
ไว้ทำแม่พันธุ์เอาฝัก แล้วก็ผสมมาลูกใหม่เพื่อลูกจะได้ใบกลมและดำสวยๆทรงใบมันสวย
ทรงใบเขาสวยอะเนาะ ทรงใบสวยนะคะ
อย่างนี้ก็ไม้ที่มันล้มแล้วเราก็ตัด เป็นไม้หน่อแล้วตัดยอดไป
ตัดยอดไปเลย
ก็แตกก็เป็นลายอย่างเงี้ย
สวยจัง
อย่างนี้ก็เป็นพวกแบ็ค
โอ้โหอันนี้แบ็ค
แต่มันก็ติดด่างครับมันไม่ได้แบ็คสะอาด 100%
ดูแบบ ดูก้านเขาสิทุกคน <laughs> ก้านเขาเข้มมากเลยนะ
เป็นไม้แต่อย่างเงี้ยอายุยังน้อยอายุแค่2 ปีไม่ถึง2 ปีเลย ปีป่า
แบ็คนี่โตไวใช่ไหมคะอาจารย์
โตไวครับตัวนี้ไม้พวกนี้จะโตไวหากินเก่ง
น่าเลี้ยงนะคะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงโชคเก้าชั้นเนาะมือใหม่นะคะเลี้ยงง่ายนะสำหรับแบ็ค นี่ฝั่งนี้
ง่ายครับแบ็คจะไม่ค่อยไหม้ไม่ค่อยจุกไม่ค่อยมีตำหนิจะน้อย
อันนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็เป็นแบ็คตัวนี้แบ็คก็นานแล้ว
แต่ทรงใบสวยอ่ะน่ารัก
ส่งเขาตั้ง
ทรงใบสวยมากทุกคนเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะต้นคะน้าเหรอ
<laughs>
<laughs> ลักษณะมันเหมือนคะน้านะนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวตามไปดูต่อเรื่อยๆ
เป็นแบ็ค เป็นไม้ลายหลายลายลาย
อันนี้ก็ด่างเหลือง
ด่างเหลืองชมพูน้อยๆเป็นลายแบบคล้ายลายหินอ่อน
ออกชมพู สวยนะคะแล้วก็ต้นข้างๆของอาจารย์นี่คืออะไรเอ่ย
ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันครับแต่เป็นไม้ขาวเหลือง
ขาวเหลือง
มันจะไม่ติดสี
ฟอร์มสวยจังเลยเนาะอันนี้เนาะ
เป็นไม้แบบก้านสั้นก้านจะไม่ยาวอย่างนี้ก็เป็นไม้สีที่เป็นแบ็คที่เป็นแบ็คสีต้นนึง
ค่ะ
เป็นไม้สีเราก็เก็บฝักเนี่ยฝักพร้อมจะเก็บได้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวตัดฝักได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
ฝักเขาให้ฝักแล้วอย่างเงี้ย
อันนี้ขออนุญาตเก็บให้คุณผู้ชมทางบ้านดูได้เลยนะคะอาจารย์
เนี่ยเก็บได้เลยครับเนี่ยเนี่ยตอนก็เด็ดอย่างเงี้ยเราไปบ่มไว้หน่อยเนี่ย
อือฮะ
ตัดแค่นี้เลยครับเนี่ย
โอ
ก็ได้มาแล้วเนี่ย้
ยดูสิแดงแป๊ดมาเลยทุกคน
เนี่ย ฝัก เดี๋ยวเราก็ไปใส่ถุงอบไว้สักประมาณสัก 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งมันก็จะสุกร่วงลงมาเราก็สามารถจะไปบี้เพาะได้แล้ว
ค่ะ อือฮะ
นี่คือฝักเขา
อย่างนี้ จากคลิปที่แล้วที่มาชมสวนอาจารย์น่ะมีทางบ้าน สอบถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่ามีเมล็ดแบ่งไหมคะที่นี่
ครับ เมื่อก่อนเราแบ่งเมล็ดนะช่วงนี้เมล็ดเราเหลือน้อยเราเพาะต้องการกล้าเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้แบ่งนะช่วงหลังเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า อืม
ไม่ค่อยได้แบ่งเมื่อก่อนเราแบ่งอยู่
ค่ะ
มารุดก่อนแม่ไม้เราคือหลากหลายมากกว่านี้แล้วคนที่เราไม่มีคนงานที่จะช่วยเพาะ
อ่าฮะ ค่ะ
มาช่วงหลังนี่ไม้เราช่วงนี้เก็บฝักได้น้อยแล้วมันเหลือน้อย
โอเค
พอมันแก่แล้วก็เลยไม่ได้จำหน่าย
นะคะก็เดี๋ยว ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาติดต่อสอบถามอีกทีนึงเนาะเป็น
ได้ครับ ครับผม
เคสไปนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมุมแม่พันธุ์นะคะอายุก็แต่ละต้นนะคะเบลเลอร์เบล่าอาจารย์ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ครับ นั่นแหละ ก็คือเป็นไม้ที่ขึ้นไว้ทำแม่พันธุ์นั่นแหละครับ
โอ้โหต้นนี้สวยจังเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ
จริงๆมันมีอยู่ 2-3 ต้นตรงนี้ก็ลูกค้ามาก็คนอยากได้ก็ขอแบ่งไป
สวยมากดูสี อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสีม่วงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ
อี นี่ สีอย่างนี้ยังเป็นลูกไม้อยู่ใช่ไหมคะตรงนี้
ลูกไม้ครับลูกไม้ทั้งหมดครับไม้พวกนี้ เป็นลูกไม้เมล็ดอยู่เลยยังเป็นเมล็ดอยู่
โอ้โห
จะเป็นไม้เล็กที่เรากล้าขึ้นมาจากเมล็ดที่เราเก็บพวกนี้แหละ
ค่ะทุกคน ไปดูกันเลยนะคะ
นั่นแหละครับเนี่ย
ใครที่ยังต้องการอยู่นะคะก็แบบที่นี่มีให้เลือกเยอะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดเป็นยังไงนะคะแกะออกจากพอร์ตเป็นยังไงเดี๋ยวตามอาจารย์เข้าไปดูกันนะคะ
ตาเพาะอยู่ด้านนู้น ไปดูอย่างเงี้ยเราก็คัดออกมาแล้วที่เราเพาะขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีชมพูสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นไม้ที่มีอายุมาหน่อยนึงถ่ายกระถางขึ้นไปดู
โอ้โหอันนี้สวยมากค่ะอาจารย์ อันนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้ก็ประมาณปีแล้วครับเนี่ยอยู่ประมาณปีต้นนี้จะเป็นไม้ก้านสั้นๆมันจะโตช้าไม้สีนั่นจะโตช้า
โอ้ยสวยจังทุกคนดู แต่สีแบบสวยมากเลยอ่ะ
นะครับก็มาจากอย่างนี้ครับเนี่ยมาจากพวกอย่างนี้
โอ้โหเดี๋ยวไปดูที่อาจารย์คัดมา เต็มแต้มไหมเนี่ยออกม่วงๆทุกคน เนี่ยดูสิ
นี่ก็คือลูก
อาจารย์คะเนี่ย
ต้นที่ว่าก้านเขียวเนี่ยลูกของต้นนู้นเขา
เหรอ สวยจังเลยทุกคนดูนะคะเขาออกม่วงนะ
สังเกตดูก้านเขาจะก้านเขียวก้านจะไม่ขาวไม่นั่นเลยก้านเขาจะออกเขียวๆใบก็เขียวเปิดมาก็พื้นใบไม่เปิดขาวเปิดเขียว
นี่ ก้านเขียวๆสวยน่ารักค่ะ
แต่เข้าสีได้
โอ้โหอย่างนี้คุณผู้ชมต้องถามเบาแน่ๆเลยว่าอาจารย์แบ่งไหมคะไซส์อย่างนี้แบ่งไหมคะหน้าสวน
ต้นใหญ่และไซส์เล็กๆนี้ผมยังไม่ได้แบ่งผมแบ่งเฉพาะเป็นขึ้นเป็นไซส์นู้นแล้วครับ6 นิ้วให้รอดชัวร์ๆแล้วถึงจะแบ่ง
อ๋อ เป็น6 นิ้วใช่ไหมคะ
ครับผมไซส์เล็ก3 นิ้วเราจะไม่ค่อยได้แบ่ง
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมดูหน้าไม้ก่อนนะคะแค่ไหนนะคะอันนี้ก็ผู้ช่วยนะคะ โอ้โห
นี่หลังจากที่เราเพาะได้เดือนเสร็จแล้วเนี่ย
มีเป็นร้อยๆพันๆนะทุกคนดูนะคะตรงนี้
นี่คือเดือนเสร็จแล้ว หลากพ่อหลากแม่บางต้นก็จะดูว่าเขียวเยอะบางต้นก็จะออกดำเป็นลูกแบ็คบ้างอะไรบ้างเป็นไม้เหลืองบ้างอย่างนี้เป็นไม้เหลือง
ค่ะ โหอันนี้ นี่มุมไม้เหลืองก็มีอันนี้อายุประมาณเดือนเศษๆใช่ไหมคะอาจารย์
นี่เหลือง เดือนประมาณเดือนนึงครับตีถ้าเดือนนึงเพราะไม้เราเพิ่งเปิดเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไม้เหลือง
โอ้โห ดูทุกคน หน้าไม้หลากหลายแล้ว
เหลืองเหลืองเนี่ย พวกเหลืองบ้างเลบอนบ้างจะขึ้นแบบเนี้ยที่เพาะ
นี่อายุ1 เดือนนะคะทุกคนเนี่ยอายุ1
ประมาณ1 เดือนครับ
เดือนสำหรับ วัสดุปลูกที่ใช้นะคะก็จะเป็นมะพร้าวแบบ
มะพร้าวอย่างเดียวครับ อย่างนี้เราก็เพิ่งจะเพาะเนี่ยได้ประมาณสัก2
สับอย่างนี้เลย
สัปดาห์แล้วเนี่ยก็เริ่มจะขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มจะปลิแล้ว
อุ้ยนี่ไงเริ่มเป็นถั่วงอกแล้ว
เนี่ยครับเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์ได้แล้วประมาณนั้นนะเนี่ย
นี่นะคะ นี่เขาเริ่มเป็นถั่วงอกแล้วทุกคนเห็นไหมเอ่ย
เนี่ยครับจะเริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ยที่เราปิดไว้นี่ก็กันหนูกันมดกันนกนกชอบมาแบบว่า
2 สัปดาห์ ค่ะ
ถอนเม็ดนั่นหมด เนี่ยครับก็เริ่มเนี่ยอายุประมาณนี้ครับขึ้นเห็นได้ชัดแล้ว
นี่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 ทุกคนเนี่ยชัดมาก
จะเห็นได้ชัดแล้ว
แล้วงอกดีมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับอย่างนี้จะงอกดี
ตรงนี้เขาก็ต้องควรที่อยู่ในร่มลำไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็อยู่อย่างนี้เลยครับก็อยู่อย่างนี้เดี๋ยวพอเรานั่นเราก็เปิดเอาพวกนี้ออกไป
ความชื้นความอะไรก็เหมือนพ่อแม่เขาเลยใช่ไหมคะ
ความชื้นก็ เหมือนกันเลยครับ
อืมค่ะ
ความชื้น
การเพาะไม่ได้ยากนะคะทุกคน
ไม่ได้ยากครับการเพาะอย่างนี้ก็ไม้ที่เราถอนเพาะแล้วอย่างนั้นเราก็ถอนแยกมาเป็นกล้าอย่างนี้
นี่
เราก็จะเลือกเอามากล้ามาเป็นแล้วอย่างเงี้ย
พอในพอร์ตเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นต้นกล้า
หลังประมาณสัก2 เดือน3เดือนเราก็จะถอนมาเป็นอย่างเงี้ยมาลงกระถาง
โอ้ยทุกคนดูหน้า
แยกไม้ขึ้นมา
นี่เราจะให้ดูนะคะ
ต้นไหนชมพูก็จะชมพู
เนี่ยดูสิ
บางทีขาวมาพอโตเขาถึงจะเป็นชมพูก็มี
หน้าไม้อ่ะ
เนี่ย
คือแบบ
อย่างเงี้ยในลักษณะที่ว่าเราถอนมาจากลายๆเพราะนั่นเขาจะชมพูแต่ช่วงนี้ฝนเยอะมันก็จะทำให้ใบมีจุดมีตำหนิบ้างอะไรบ้างพวกนี้ใบจะใช่ครับจะฉ่ำน้ำซะส่วนใหญ่
สวยมาตั้งแต่เด็ก เนี่ยทุกคน สวยมาก โดนน้ำบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อือฮึ
ก็จะมีหลากหลายสีสันไม้
เนี่ยมาดูมุมนี้นะคะทุกคนนี่อย่างมุมเนี้ยไม้ที่แบบว่าเห็นหน้าได้ชัดเจนแล้วเนาะ
นั่นแหละครับมันก็จะเป็นอย่างนี้
เนี่ยเราจะให้ทุกคนดูหน้าไม้ของอาจารย์นะคะ
หลากหลาย
โอ้โห
ซึ่งอย่างนี้ก็ไม้ปลูกมาหลายนั่นละนานหน่อยเนี่ย ก็จะมีสีสันอย่างเนี้ย
นี่ ทุกคนดูอ่ะชัดมากนะคะความสวยงามนี่ชัดมาก
แต่นี่ร่มหน่อยนะอย่างนี้ไม้ถือว่าจัดว่าอยู่ร่มเนี่ยอย่างเงี้ย
คือ ใครถ้าขึ้นกระถางนี้แล้วคือสามารถแบ่งได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
และอย่างเงี้ยเราจะแบ่งแล้วครับ
เนี่ยคือกระถาง6นิ้วนะคะทุกคน ไซส์6นิ้วโอ้ดูต้นนี้ทำไมน่ารักจังเลย
นี่แหละ
ต้นนี้ก็สวยนะคะทุกคนดูด่างแบบนี้
ซึ่งต้นลักษณะอย่างนี้ก็จะมาจากลักษณะเล็กๆซึ่งเป็นอย่างเงี้ยอันนี้
เนี่ย นี่
ในลักษณะที่
เด็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
เนี่ยลักษณะอย่างนี้ครับแล้วก็ไปเป็นอย่างนั้น
นี่ พอเริ่มโตขึ้นเขาก็นี่เป็นยังไงบ้างหน้าหวานฉ่ำมาเลย สวยมากหน้าแบบนี้น่านิยมนะคนหากันเยอะนะคะ
ก็แล้วแต่คนบางคนลูกค้ามานั่นอีกลูกค้าบางคนก็ชอบแบบแบ็คอย่างนี้ดำๆก็มีเนี่ย
ดำๆนะคะ
บางคนก็ชอบดำอย่างเงี้ยนี่หลากหลาย
นี่ ถ้าดำๆแบบนี้เลี้ยงง่ายนะทุกคน
ใช่
เลี้ยงง่ายโตไว
โตไวก็อย่างที่เห็นที่เดินเยอะๆมาทางด้านนู้น
นี่ ถ้าใครชอบแบบลายหินอ่อนก็อย่างนี้เลย
นั่น
นี่สวยๆ
มันมีหลากหลายลายเพราะเป็นไม้ลูกผสมนะครับเราผสมแล้ว
อือฮะ
มันหลากหลาย
นี่
พ่อแม่
โอ้ย โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะทุกคนอันเนี้ย
ก็เดินดูได้ครับ
ไม่รู้เป็นกี่ร้อยกี่พันต้นนะคะทุกคนให้ดู
<laughs> ก็เยอะอยู่
เนี่ยให้ดูเลยนะคะแบบนี้เลย
เยอะอยู่
นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะแล้วแบบว่าหน้าไม้อะที่อาจารย์คัดมาขึ้นกระถางเนี่ยอย่างเงี้ย
เยอะอยู่ หลายหมื่นต้นอยู่
หลายหมื่นต้นแล้วหน้าสวยๆอ่ะทุกคนเนี่ย คือเขาหน้าเขาด่างมาแล้วนะ
พอเราคัดขึ้นเราก็ถอนแต่ที่ด่างๆขึ้นมาอะไรลักษณะ
ด่างสวยมาแล้ว
เลือกมาด้วยดู
เนี่ย คือหน้าไม้บอกเลยว่าแบบจึ้งอ่ะ แล้วดูเนี่ยสีอย่างเงี้ย ออกสีมาตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นชัดเลยนี่ประมาณนี้นะคะ
ใช่ ก็จะมีทางโน้นที่โตขึ้นมาหน่อย
ดูไซส์นี้เราจะพยายามให้ดูหน้าไม้ของที่สวนนะคะ ทุกคนเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่า ถ้าใครอยากได้โชคเก้าชั้นก็ ลองแวะเข้ามาหาอาจารย์ดูนะคะ เน้นรับหน้าสวนนะคะ ทุกคน
ใช่ครับ
เน้นหน้าสวนนะคะ
เน้นหน้าสวนเป็นหลัก
มาเลือกไม้ ตามที่ตัวเองชอบก่อนเลยนะคะ ว่าหน้าไม้แบบไหนแล้วก็ค่อยมาดูกัน แล้วก็ค่อยมายกไปนะคะ นี่สวยมาก หน้าไม้ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือไซส์เล็กที่
ใช่เล็ก
ยกออกมาจาก
จากได้พอร์ตอย่างนั้น
พอร์ต ตรงนี้นะคะ แล้วก็อายุตรงนี้ประมาณ1เดือน แล้วก็
มาอยู่ตรงนี้ก็ประมาณอีก2 เดือน
นี่ก็2เดือนนะคะ ในกระถางไซส์ประมาณ3นิ้วนะคะ
ครับ
แล้วก็จะไปดูตรงนู้นนะคะ กับอาจารย์
แต่พวกนี้ก็จะเป็นไม้พร้อมจำหน่ายหมดแล้วอย่างเงี้ยในลักษณะที่เป็นไม้พร้อมจำหน่าย
นี่ไปดู ใกล้ๆกันนะคะ
ใกล้ๆได้ครับอย่างนี้ก็เป็นแบ็คดากอน
โอ้โห มาสีอย่างนี้ละลายเลยค่ะอาจารย์ มาเป็นภูเขาไฟเลย มาเป็นแบบว่าภูเขาไฟปะทุเลย อย่างนี้เขา อายุประมาณเท่าไหร่แบบเนี้ย
อย่างนี้ก็อายุประมาณ 8-9 เดือนไปแล้วครับ
8-9 เดือน เกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้วครับ
อันนี้คือรอดแล้วแหละ
รอดแล้วครับอย่างนี้รอดแน่ๆมันตัดได้นะครับอย่างนี้ก็ขยายพันธุ์ได้แล้วลำคนเขาก็ตัดแล้ว
แน่นอน ยกยอดได้แล้วใช่ไหมคะ
ยกยอดได้แล้วครับไม้ลักษณะนี้
โอ้โห ดูสี ถ้าอย่างเงี้ยเพดานประมาณราคาเท่าไหร่คะอาจารย์ หน้าสวน
ราคาก็อย่างนี้ก็สตาร์ทอยู่ที่ 5,000 บวกๆครับแล้วแต่ต้นแล้วแต่สีสันอีกบางต้นสีมันจะไม่เหมือนกันที่ฝักเดียวกันเนี่ยสีก็ไม่เหมือนกันบางต้นก็เข้มไปเลย
5,000 บวกๆหน้าแบบนี้
นั่นเป็นลักษณะอย่างนั้น
แล้วแต่หน้าไม้
แล้วแต่หน้าไม้ครับต้องราคาก็ต้องดูกันเป็นนั้น
นะคะทุกคนแต่หน้านี้บอกเลยนะว่าแบบว่า คือแบบสวยมาก
เดี๋ยวมันก็จะมีทางนู้นอีกหลายๆอีกสักเยอะอยู่พอไปอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวขอไปดูมุมนู้นก่อน
ดูนั่นได้เลยครับเพราะไม้เราจะอยู่กระจายกันอยู่หลากหลายไม่ได้อยู่ที่เดียวกันหมด
ไปดูไม้โต ดูไม้โตนะคะอันนี้ก็คือมุมไม้โตนะ นี่ มีแบ็คอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า แอบมีด่างๆด่างเหลือง
ใช่ครับมันก็มีหลากหลายๆอย่าง
คือเขาเป็นลูกไม้อะทุกคน เขาก็จะแบบ
ลูกไม้เมล็ดทุกต้นครับ
พันต้นก็พันหน้าดู นี่ด่างแบบนี้ นะคะ
เป็นเมล็ดทั้งหมดเลยที่เห็นเนี่ย
คือตรงเนี้ย คือเอาไปเลี้ยงแล้วรอดแน่นอนแหละ
รอดแล้วอย่างนี้รอดแล้วครับพร้อมที่จะขยายกระถางเป็นกระถางใหญ่แล้ว
ต้นโตแล้ว
อย่างเงี้ย
เนี่ยหน้ามายกทุกคน แล้วแบบมีให้เลือกเยอะมากนะคะ
เลือกได้ครับตามใจชอบ
แล้วด้านหลังอาจารย์เป็นไซส์6นิ้วใช่ไหมคะ
เป็น6 นิ้วครับก็คือเป็นไม้ที่เราคัดออกมาจากตรงที่เล็กๆเนี่ยแล้วมาถ่ายจากกระถาง3
น่าจึ้งมาก
นิ้วขึ้นมาแต่ไม่ค่อยสวยเพราะมันโดนฝนโอ้โหช่วงนั้นฝนจัด ก็ยังดูไม่ค่อยสวยเราก็ยังไม่ได้ปล่อยออกไปเพราะแลดูว่ายังไม่แข็งแรง
ค่ะ
ก็ปล่อยรอให้เดี๋ยวเขานั่นอีกนิดเนี่ยอย่างนี้ในลักษณะ
เนี่ย ดูต้นนี้ สีแบบนี้เลย ม่วงมาเลยนะคะ ม่วงมาเลย
มันก็จะมีหลากหลายสี
ดูกันเลยนะคะ หน้าไม้แบบนี้เลย แต่สีเนี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสีจี้จัดอย่างเงี้ยมันก็จะโตช้าเนี่ยอย่างเงี้ยโตช้ามากนะ
ใครก็ต้องชอบแหละนะคะถ้าสายโชคเก้าชั้น แต่สีสวยมาก
สีสวยได้แต่โตช้าอย่างเงี้ย
ทุกคนดูนะ กล้องมันซูมปะ นี่นะคะ สวยมากจริงๆนะคะ
อย่างเงี้ยจะโตช้า
ไซส์แบบนี้คือแบ่งได้แล้ว
ใช่ครับ
เข้ามาคัดกันเลย
นะครับ
ก็จะพยายามพาดูหน้าไม้นะคะ เป็นแบบนี้ เนี่ยดูสิ
ก็คือหลากหลาย
อันนี้ก็จะออกเข้มๆหน่อย
เข้มๆหน่อยโทนเข้มๆมันมีหลากหลายสีสันนะครับมันคือไม้เราก็ต้องดูแล้วแต่ลูกค้าบางคนที่ชอบแบบไหนคุณก็ต้องมาเลือกดู
พื้นเข้มๆหน่อย สำหรับมือใหม่ที่เริ่มเลี้ยงอ่ะอาจารย์คะแนะนำยังไงเอ่ยควรจะเลี้ยงแบบไหนก่อนเลย
โอ้โหเลี้ยงกับไหนก่อนก็ถ้าคนมือใหม่จริงๆก็คืออยากจะเลี้ยงให้ไซส์นั่นก็คือเอาโตอย่างเงี้ยลองดูก่อนให้มันไซส์โตไปเลยมันเลี้ยงรอดแน่ๆอ่ะคือเราจะอดน้ำจะอะไรก็คือรอดแล้ว
ค่ะ อือฮึ เน้นไซส์ใหญ่
ถ้าอย่างเงี้ยค่อนข้างจะต้องแบบประคบประหงมกันหน่อยอย่างเงี้ยนะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยจะต้องประคบประหงมมันอาจจะโดนแฉะมากไปก็ไม่ได้
ค่ะ
อะไรเงี้ยร้อนจัดไปก็ใบไหม้อีก
คือต้องรู้จักนิสัยไม้ก่อนค่อย่เอาแบบนี้ไปเลี้ยง
เนี่ย ใช ครับ ใช่ครับแต่บางคนก็ท้าทายนะ บางทีบางฉันมีเวลาฉันก็ฝนตกฉันก็ยกเข้าร่ม
<laughs> อยากลอง
แดดออกฉันก็ไปหาแดดอะไรอย่างเงี้ย
อยากลอง
ก็รอดบางคนเขาก็เลี้ยงรอดไง
<laughs> เนี่ยนะคะทุกคนถ้าใครอยากลองก็มาลองได้เลยนะนี่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
นั่นแหละครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น เนี่ย ซึ่งไม้ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าคนซื้อไปแล้วไปขยายกระถางอย่างเงี้ยเพิ่งจะเป็นแม่พันธุ์ได้ต่อไปเนี่ยมันก็รอดอย่างนี้รอด 100% แล้วครับปลูกยังไงก็รอดเนี่ยก็เป็นมีสีมีสันเหมือนกัน
อือหือ อุ้ยแล้วเขามีด่างด้วยนะมีสีสันแล้ว
ก็ด่างมีสีสันเหมือนกัน
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ย
แล้วแบบถ้าเกสรแบบนี้เขาใช้
ก็ใช้ได้แล้วเนี่ยเกสรใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยมีฝุ่นได้จับติดมือแล้วเนี่ยนะฮะฝุ่นติดแล้ว
ได้ไหมคะอาจารย์ อ๋อ มีทางบ้านถามมาว่าอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำวิธีการผสมเกสรให้ดูหน่อย
แสดงเขามีฝุ่น ผสมเกสรก็ช่วงเวลาถ้าอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้ก็ผสมได้นะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างผมผสมง่ายๆก็คือเก็บฝุ่นจากต้นอีกต้นหนึ่งคือไปใส่อีกต้นหนึ่งที่บานในลักษณะที่จะมีน้ำเยิ้มๆเดี๋ยวจะให้ดูว่าฝักนะ
อือฮึ ค่ะเดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปดูนะคะสำหรับท่านไหนที่ถามมานะคะสำหรับเทคนิคการผสมเกสรนะคะ
มันจะมีฝักเดี๋ยวต้องเดินหาฝักก่อนว่า
เดี๋ยวอาจารย์ป๊อกจะทำให้เราดูนะคะในคลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะ ถ้าใครพลาดนี่คือบอกถ้าใครไม่ดูคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าพลาด
มันจะไม่มีเดี๋ยวนะเนี่ยครับจะมีน้ำเห็น
มาดูนะคะอันนี้
เนี่ยคือมีน้ำ
อ๋อ
เยิ้มนี่เห็นไหมครับลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยคือเห็นน้ำไหมครับเนี่ย
นี่จะเป็นหยดน้ำ
เนี่ยเหมือนไอ้น้ำเกาะเนี่ย
ชัดไหมเอ่ย
นี่อย่างเงี้ยคือพร้อมที่จะผสมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะ
ดูชัดๆดูชัดๆเห็นไหมครับ
นี่นะคะ
ให้ดูชัดๆเลย เห็นไหมครับ
นี่จะเป็นเม็ดน้ำนะคะที่เกาะอยู่ตรงฝักของเขา
นั่นแหละครับ ครับ
นะคะ
เนี่ยอย่างนี้คือฝุ่นคือเกสรเขาสมมติเราชอบต้นนี้เราชอบต้นนี้เราก็คือเอาเข้ากันแล้วก็จับฝุ่นมาเงี้ยเนี่ย
แล้วเราก็จะเอาตัวที่มีเกสร ค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่คือ
มือจับฝุ่นมาเงี้ยครับฝุ่นก็จะติดมือมาเห็นไหมจะติดเห็นไหมครับเห็นนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็มาลูดอย่างเงี้ยครับก็ลูดเนี้ยก็ทาไปที่ฝักเนี้ยลูดแต่ถ้าน้ำเยอะเราก็ปากเป่าน้ำทิ้งไปหรือใช้
อืม ค่ะ
เช็ดชู่จับให้น้ำออกไปก่อน
อือฮึ
ก็ได้แต่การที่ผสมแบบนี้คือเอาความสะดวกของสวนแล้วแต่คนการผสมไม่เหมือนกันแต่ละเจ้าแต่ผมผสมแบบนี้
ค่ะ ทำง่ายๆกันอย่างนี้เลย
ผมทำแบบง่ายๆแต่บางคนก็ใช้พู่กันก็ได้นะครับพู่กันเนี่ยเราก็เขี่ยใส่กระดาษมา
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาทาที่ฝักนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ผมผสมคือเอาง่ายๆเราไม่ได้ต้องเตรียมพู่กันไม่เตรียมกระดาษละเราเจอต้นไหนชอบเราก็ไปรูดฝุ่นติดมือมา
อืม ค่ะ
เนี่ยอย่างเมื่อเราผมชอบต้นนี้ผมก็เอาฝุ่นจับมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
ในลักษณะที่จับฝุ่นมาไหมฝุ่นจะติดมือเรามา
ก็รูดมาเลย
เนี่ยครับฝุ่นจะติดมาเราก็มารูดใส่ฝักที่เราต้องการเลย
ค่ะ
ถ่ายอย่างเงี้ยรูดรูดรูดอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็แค่นี้ครับก็จบแล้วครับนี่ก็
ทำกันแบบง่ายๆนะคะทุกคนทำไม่ยากเลยการขยาย
ถือว่าจบ ง่ายๆครับนี่เหมือนลักษณะดอกกันไหมอากาศกลางผสมเราชอบตัวนู้นเราก็เอาฝุ่นตัวนู้นมาแตะใส่แล้วก็เอาฝุ่นตัวนั้นไม่ใส่ได้นั่นแหละครับในลักษณะอย่างนั้น
อาจารย์มาขอลองหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับนะ
<laughs>
จับฝุ่นมาในเมื่อเราก็เอาฝุ่นมา
อย่างต้นนี้ทุกคนมันมีหยดน้ำแบบนี้นะคะกล้องจะโฟกัสเห็นหยดน้ำหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะ
นั่นแหละครับ นั่นมีน้ำแล้วในนั้นนะครับ นั่นแหละครับนี่คือลักษณะ
นี่อันนี้ต้นนี้คือต้นที่เราชอบสมมุติ
เราชอบเราเต็น
แล้วก็เราจะเห็นเกสรนี้
แล้วเราก็เอาเกสรตัวผู้ข้างบนมา
เดี๋ยวมาทำเหมือนอาจารย์เลยนะทำเหมือน
นั่นแหละจับมาแล้วก็ลองแบดูว่าติดไหมฝุ่นนะฝุ่น่จะติดที่มือเรามาเลย
มืออาชีพ นี แล้วก็จะ
นั่นแหละแล้วก็ลูดขึ้นมาแล้วก็คลึงขึ้นมาทั่วมันก็จะเท่านี้แหละครับ
รูดแบบนี้ โอ้ยสนุกจัง
มันก็จะได้แล้วครับเนี่ย
<laughs> ทุกคนสนุกมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานแล้วว่าสมติดไหมทำแค่นี้เหมือนที่อาจารย์บอกนะคะสำหรับ
นี่แหละครับคือเช้าๆขึ้นมา ใช่ครับแต่ทีนี้ว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยฝักต้นขนาดนี้บางครั้งอาจจะติดแต่ฝักเม็ดน้อยได้ไม่กี่เม็ดเพราะฝักเขายังสาวยังเล็ก
ค่ะ ตามอายุ
แต่ถ้าไม้ใหญ่ๆฝักใหญ่อย่างนั้นติด 100% เลยครับ
ค่ะก็ตามอายุของเขาเนาะ
ก็จะได้เยอะ ตามอายุของเขาครับแต่สามารถเราจะผสมคือหลักเกณฑ์ในนี้เลย
ค่ะ
แต่บางคนถ้าเขาบางคนบอกโอ้โหฉันบางทีมือไม่ค่อยสะอาดเกณฑ์ก็ว่าจะไม่ได้ดีก็ใช้พู่กันก็ได้เหมือนกันหรือคัตเติ้ลบัดก็ได้อีก เขี่ยฝุ่นมาใส่กระดาษแล้วก็มาแต้มมาทาเอาแล้วแต่การพิถีพิถันของแต่ละคน
สุดยอดมากๆทุกคนเดี๋ยวอันนี้นะคะ
เทคนิคของแต่ละสวนด้วย
สำหรับใครที่ถามนะคะใน EP นี้บามีคำตอบแล้วนะสำหรับวิธีการผสม
นั่นแหละครับ
ทำแบบง่ายๆเหมือนที่อาจารย์บอกหรือว่าจะสะดวกใช้เป็นพู่กันก็ได้นะคะหรือว่าเราทำเหมือนที่อาจารย์บอกใช้มือสัมผัสเลยแต่ถ้ามือก็ควรจะสะอาดนิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้นะคะง่ายๆนะคะคลิปนี้ตอบให้แล้วนะคะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวตามอาจารย์ไปดู
น่ เนี่ยนั่นแหละครับ นะครับอย่างเงี้ยถึงจะมีฝุ่นผสมได้เยอะถ้าเราชอบฝักไหนแล้วก็รูดฝุ่นถือถามว่าจะถือฝุ่นไปได้รอบอ่ะแล้วก็หนีบฝุ่นแล้วไปเรื่อยเลยเจอตัวไหนแล้วก็เอาไปใส่
ลำดับต่อไป นะคะ
นั่นแหละครับใส่ เนี่ยครับฝุ่น
เป็นไงแต่น่าสนุกไหม
นั่นแหละคือฝุ่นจับได้ครับฝุ่นเนี่ยเราจับติดมือลองจับดูว่าติดมือยังไง
<laughs> ลองดิอ่ะแต่ลองเลยอ่ะ
จับแล้วนะรูดแล้วไม่ต้องรูดแรงแล้วแบที่มือแล้วนะจะติดขึ้นมาเลยไหมครับ เราจะใส่ต้นไหนที่มันมีน้ำนะลักษณะที่มีน้ำอย่างที่ให้ดูอย่างนั้นนะคือถึงจะผสมพร้อมผสมแล้ว
เหยื่อ อ่ะเหยื่อเดียวกันเหยื่อเดียวกันแม่เดียวกัน
ในลักษณะที่ผสมมันไม่ได้ยากเลยครับการผสมเนี่ย
สนุกไหมคะคุณ
เกรงนิดนึง
ใหม่ๆก็อาจจะมีบ้างครับนั่นแหละ
ต้องติดนะลูก
<laughs>
ติดอยู่แล้วครับถ้าอย่างเงี้ยไม้แต่ถ้าฝักมันยัง
ต้องเป่าคาถานิดนึง
ถ้าฝักไม้ใหญ่ๆอ่ะรับติดแน่นอน
นะคะ โอเคนี่นะคะ
ซึ่งตอนนี้เป็นไม้ที่ให้ฝุ่นให้เกสรได้หมดแล้วส่วนใหญ่จะใช้เกสรได้ก่อน
อุ๊ยเห็นสะดุดตาที่ต้นอยู่ข้างหลังนู่นทุกคน
ถ้าเราชอบ
ข้างหลังนี้ อันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับทั้งหมด
นี่ทุกคนสีสันสะดุดตามากเลย
เป็นไม้เมล็ดครับนี่อย่างเงี้ยติดฝัก 100% แล้วครับอย่างเงี้ยติด
ฝักใหญ่โตมากเลยนะใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ
นั่นแหละครับใหญ่ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
เนี่ยซึ่งอย่างนี้ก็เป็นไม้อีกต้นที่เป็นไม้แปลกๆขึ้นมาแล้วลักษณะที่เหมือนกับว่า เขาแกะเขาอะไรไหมก้านสั้นใบแบบ
โอ้โห อันนี้ทำไมมาอยู่ในดงตรงนี้คะอาจารย์แสดงว่าต้องซุกไว้
เนี่ยนะครับ คืออย่างเงี้ยเราไม่ได้จำหน่ายเราก็เอามาตั้งๆไว้อย่างเงี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้คือที่อาจารย์คัดไว้ลองดูฟอร์ม
เนี่ยนะ ดูรายก้านดูใบ
โอ
จะติดดินอย่างเงี้ย
้ย คือเขา
สั้นมา
ใบสั้นแล้วชั้นใบดีมากเลยนะ
นั่นแหละครับเนี่ย
ชั้นใบเยอะทุกคน
แต่มีหลายต้นก็ลูกค้าก็แบ่งไปก็เหลือตอนนี้เหลือไว้2ต้นก็ไว้จะว่าจะไว้ดูต่ออย่างต้นหนึ่งต้นนั้นจะติดสีนิดๆอันนี้จะติดสีนิด
มีสีด้วยนะคะ ลำบากอาจารย์อีกแล้ว
ๆไม่เป็นไรครับเนี่ยนะ
<laughs> นี่
จะติดสีชมพูแล้ว
เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะอันนี้สวย
ดูการสั้น
ดูแบบฟอร์มใบเขาอะมันเขาขึ้นมาเป็นชั้นใบนะ
เพื่อนชั้นเขาเลยครับ
แล้วก้านใบเขาสั้นมากทุกคนดูกระชับอะ
สั้นเลย จะกระชับเลยนี่แหละครับ
สวยจังเลยสวยอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้อาจารย์
เนี่ยคือเป็นไม้ที่อีกอย่างนึง
อันนี้ก็เป็นทรงใบ
นั่น เป็นอีกทรงหนึ่ง
แบบทรงยาวเนาะอันนี้
แต่เป็นลูก ทรงไปคล้ายลายหินอ่อนอะไรพวกนี้
นี่ ออกลายหินอ่อนออกชมพูชมพู
เป็นลูกไม้เมล็ดก็คือเป็นแบบนี้ ก็คือมาจากการผสมของเราอย่างนี้เหมือนกันที่อย่างเงี้ยก็จะมาเนี่ยลักษณะที่เป็นลักษณะอย่างนี้แต่ตัวนี้เขาไม่มีสีสันไหมครับ
นะคะ สวยงาม อ๋อ
ก็ติดเงี้ยก้านสั้น
แต่ก้านเขาจะแบบคอมแพคเหมือนกัน
ติดคอ เป็นเขาแกะเป็นเขาแพะอะไร
<laughs>
นี่แหละ
น่ารักดีนะคะทุกคน
นี่แหละ นี่อย่างเงี้ยแต่ลูกมีลูกค้าที่เขาชอบมาเก็บนะเขามาเก็บไม้แปลกไม้อะไรกันเขาก็มาเก็บบางคนก็มาเก็บชอบแต่ไม้สีอย่างนี้เขาก็เก็บไม้สีจะจี้จ้าดมาเลยเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ ค่ะ อันนี้สีสันเนาะ
สีสัน
สีสันแบบนี้สะดุดตาสะดุดใจกันบ้างไหมเอ่ย สวยจังนะคะ สวยมาก
ลองเลือกเดินชมไปตลอดทางได้ตรงไปก็ได้
นี่นะคะ อย่างตรงนี้ <coughs> ก็จะเป็นพอร์ตเพาะอีกเหมือนกัน
เนี่ยพอแล้วนี่พร้อมจะแยกแล้วอย่างนี้เราพร้อมจะแยกอย่างนี้เป็นพวกแต่เราแยกไปบ้างแล้วไงเราแค่เอาด่างๆไปแล้ว
ทุกคน
ที่เหลือนี่ก็คือเหลือจากการเลือกเราอาจจะทิ้งแล้วอย่างเงี้ยไปทำลายทิ้งแล้วเพราะว่าเราได้ด่างๆไปแล้ว
ค่ะ อุ๊ยอาจารย์อย่างนี้เบาก็เห็นมีแอบมีสี
อย่างนี้เดี๋ยวเราจะแค่อีกรอบหนึ่งครับเพื่อพอสุดท้าย
นี่นะคะทุกคนมองเห็นไหมเอ่ยนี่เขามีสีมาแล้วนะนี่
นี่แหละครับ พอมีสีมันก็จะมีครับไม้
มีสีด่างๆมาอย่างนี้นะคะ
ลักษณะ นี่แหละ
เนี่ยเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นชุดที่อาจารย์จะต้องรอแยกรอคัดหน้า
เราแยกไปแล้วประมาณ2รอบแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
คัดไปแล้ว2เที่ยวนี่เที่ยวที่3นี่คือคัดครั้งสุดท้ายเราก็จะจำนั่นละ จะเอาออกละ
โอ้โห เยอะจริงๆ ทุกคนเยอะมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเข้ามาที่นี่จะ ไม่ได้ไม้ติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ รับรองว่าได้ไม้สวยๆติดมือกลับไปแน่นอนนะคะ ดูสิบาวก็หยิบแต่ลายหินอ่อนไม่รู้เป็นโรคอะไร <laughs> หยิบนะคะ สะดุดตาสะดุดใจ ใครชอบลายไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อสวนยังไงเบาก็จะทิ้งไว้ในคลิป และก็เอาไว้ใต้ คลิปให้นะคะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะคะ นี่สวยมากนะคะ อาจารย์คะเราสอบถามนิดนึงนะคะ อย่างนี้ตรงนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเลย อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะตั้งแต่
ผมส่งอยู่ 500ครับ
500 นะคะ ทุกคน
500ราคาส่ง
ราคานะคะ 500 นะคะหน้าสวนนะไม่มีส่งขนส่งนะ
500ครับ หน้าสวนครับ ไม่มีครับ
เน้นรับหน้าสวนนะคะทุกคน
ครับ 500นี่คุณมาคัดเอาเองตามใจคุณชอบเลยกระถางอย่างเงี้ย
นี่เลยนะคะ แฟร์ๆเลยนะคะ ชอบหน้าไหนมาคัดได้เลย
คือคุณ มาคัดเอาครับตามราคาก็คือแต่กับส่วนใหญ่แล้วก็คือผมจำหน่ายอยู่500ครับ ถ้าเป็นสีจัดๆจี๊ดๆที่ผมคัดแล้วก็ราคาอาจจะต้องคุยกันอีกนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยได้คัดไม้เท่าไหร่ก็คือปลูกแล้วจำหน่ายอย่างนี้เลย
อือฮึ
ลูกค้าก็มาคัดกันเอา
นี่อย่างต้นนี้สีจี๊ดๆอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนอาจารย์ก็ให้ราคาเท่ากันนะ
ใช่ครับกันครับ
แล้วแต่ถ้าเกิดใครเข้ามา
ใช่ครับ
คัดช่วงจังหวะไหนก็ได้ไปนะคะ
ได้ครับ
โอ้ยบอกเลยว่าแบบ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสวยจริงๆนะคะแล้วแบบว่าไม้เขาเยอะอะ เลือกไม่ถูกนะคะเบาก็ไม่รู้
แล้วก็มีให้เลือกอะไม้เรามีให้เลือกเยอะหลายพันต้นหลายหมื่นต้น ก็เลือกกันเอา
จะหยิบต้นไหนให้ดูคือเขาสวยไปหมดไงคะทุกคน <laughs> สวยไปหมดสวยทุกต้นนะคะอันนี้คือราคา500 บาทในกระถางไซส์ 6 นิ้วนะคะทุกคนนี่
500 บาท 6 นิ้ว มันแต่จะบอก6 นิ้วทั้งหมดก็ไม่ได้บางครั้งอาจจะมี5
คัดขึ้นมาแล้ว
นิ้วครึ่งมันปนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้5 นิ้วครึ่ง6 นิ้ว
แต่เป็นไม้ที่คัดขึ้นฟอร์มให้แล้วนะคะ
คัดขึ้นที่ฟอร์มมาแล้วนี่อย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างต้นนี้ทุกคน
อย่างนี้ก็500
เนี่ยสวยงามมากนะคะสวยงามมาก โอ้โห อันนี้สีจี๊ดมาก
จีนแต่ทำท่าจะไม่ค่อยดีเพราะโดนฝนเยอะมันอาจจะเป็นตำหนิอย่างเงี้ยใบเราต้องเก็บทิ้งเวลานั้นก็หาย
<laughs> นี่ ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นไม้ที่สีจี๊ดก็ตัดหน่อมาไว้เพิ่งจะตัดหน่อมา
ตรงไหนเอ่ยโอ้โห
เนี่ย 2 ใบ
ตอนแรกนึกว่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่โชคเก้าชั้นแต่อันนี้เขาคือ
โชคครับ นี่คือไม้ตัดหน่อ
โอ้โหทุกคน
แต่ขนาดนี้
คือสีมาขนาดนี้เลยอ่ะ
ขนาดนี้ครับตัดหน่อ
ว้าวนะคะทุกคนสวยมากอันนี้เขาออกชมพ
ชมูพูครับ
ตัดด้วยความเข้มๆดุดันดุดันเลยนะต้นนี้สวยมาก
เหลืออยู่หน่อหนึ่งกับตอนิดหน่อยเพราะว่า ต้นยอดขายไปแล้ว
อันนี้อาจารย์เก็บไว้ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ก็คือแยกเอาไว้ว่าจะไว้ตั้งแม่สักหน่อหนึ่งแล้วเหลือติดหน่ออีกติดแม่อีกหน่อเดียวสุดท้าย
แอบกระซิบนะคะถ้าใครอยากได้โทรมารีบโทรมานะคะรีบโทรมามีอยู่หน่อเดียว
เหลือหน่อเดียว
สีสันแบบนี้นะคะถูกใจใคร บ้างไหมเอ่ย สีสันอย่างนี้อันนี้น้องเป็นหน่อนะอาจารย์ตัดหน่อมามีแค่หน่อเดียวด้วย
นี่หน่อเป็นไม้หน่อครับไม้ตัดหน่อมาเดินยอดแล้วเริ่มเดินยอดแล้ว
นี่ ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน สวยมากอันนี้สีแบบโอ้โหเห็นครั้งแรกนึกว่าไม่ใช่นะคะแต่อันนี้
เนี่ยใช่ครับเนี่ย
คือแบบเขาเริ่มแล้วเริ่มแบบว่าเดินแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มคือลากเดินลากแล้วมาอย่างเงี้ย
สุดๆนะคะสวยมาก นี่นะคะบรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ของแถบทางนี้ลูกไม้เล็ก
นี่เลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกไหมคะอาจารย์
ถ้ามีก็เดี๋ยวเข้าดูข้างในครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะข้างในนะคะทุกคน
อีกมุมหนึ่งคือเป็นไม้อีกนั่นอีกมุมหนึ่งอาจจะไซส์โตพอนี้หน่อย พอนี้เป็น